สวัสดีนะครับผม สวัสดี กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีของมาขายนะครับผม เป็นรถยนต์ยี่ห้อ อะไรวะ เอก
อ้าว
เอ้ยเปิด
สวัสดีครับ จำผมได้ไหมเนี่ยผมช่างเอกครับ ที่เคยวิ่งในท้องเลนอ่ะ
ยี่ห้ออะไรนะอุนได
ฮุนไดครับ
แต่เป็นเครื่อง
เครื่องมิซู
มิซูนะครับผม เครื่องกี่พันเนี่ย เครื่อง1,600นะครับ ตัวนี้
16 วาล์ว
16 วาล์ว
แต่ไม่ได้ทำวาล์วโตมานะ
เอ้ย เกาะสปริงยังเนี่ย
ยังไม่ได้ก่อน
เดี๋ยวตัวนี้เราจะขายกันที่ 20,000 บาทนะครับผม ต่อรองได้ ต่อรองได้นะครับลดได้เยอะนะครับ แต่ว่า
รถผมเองครับ
รถช่างเอกนะครับเพราะว่าออก
ออกคันใหม่มาต่อจาก
คันใหม่มาแล้วทีนี้คันเก่าก็คือว่าไม่ได้ใช้นะครับผมก็จอดไปเป็นเนี่ยเดี๋ยวดูรอบๆคันนะครับภายนอกนะครับผมนี่ ยางหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับผมแล้ว
ไฟเบรกค้าง
อย่าดังดิ
ฮะ อะไรอ่ะ
ไฟติดนะครับ
โอ้ยเปิดไฟหลีไว้
ไฟเบรกอะไหนลองไฟเบรกดิ
ติด
ติด ไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
อยู่พียัง ไอเกียว
ใช้ได้หมดเลยเลี้ยว
เกียร์อยู่พี
เลี้ยวซ้าย
ซ้าย
เปิดแล้วไม่ติด
อ้าวโอ้โหอันนี้ไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับผมติดนะครับไฟเลี้ยวขวา
แอร์ดังด้วย
นี่นะครับผมไฟเบรกติดนะครับอันนี้
แอร์มันมีครับ
ฮะ
แอร์มันมีได้ไงแอร์ติดลิขสิทธิ์แล้วน่ะ
อะไรวะ
มันไม่ติด
มีก็ติดอะไรไม่เกี่ยว
ไม่ได้เปิดไม่ติดได้ไง
ติดนะครับผม
จะเอาไว้แต่ง
เดี๋ยวให้ดู
โคตรเย็นเลย
มันจะเอาไว้ดิฟ
รถจอดนะครับรถจอดไม่ได้ใช้นะครับ ถ้ารถวิ่งมันจะเห็นวิ่งบนถนนอยู่ อ้าว เร่งหน่อยนะโอ้เร่งนะ นี่นะครับยังติดนิ่มๆเลยนะครับ เอาเบาได้แค่นี้เหรอ
ไอเครื่องมันเย็นอยู่ไง
อ๋อเครื่องมันเย็นนะผม ไหนดูภายใน
เร่ง เร่งตามใช่
นี่ครับอันนี้สภาพ ภายในนะผมยัง กิบๆอยู่เลยนะครับ แอร์มีป่ะ
พอมี
แอร์เย็นนะครับเป็นเกียร์อะไรอธิบายที่
ออโต้ครับ
เกียร์ออโต้นะผม สามารถก็คือซื้อไปแล้วก็ขับได้เลยนะไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ ทะเบียนประกันนี่ต่อได้นะผม
เปิดแล้ว
แอร์ใช้ได้
นี่ทะเบียนขาดนิดหน่อย
ทะเบียนขาดเอาไปต่อได้แต่ต่อได้ใช่ไหม
เฮ้ยเย็นยังเย็นอยู่เลยเนี่ย
ขาดต่อได้ ก็ขาดปีเดียวเนี่ยปี63
เดี๋ยวให้ดูทะเบียนมันเพิ่งขาด ไปต่อได้นะครับนี่
แอร์ยังเย็นอยู่เลย แอร์ยังเย็นอยู่เลยเนี่ย
เร่งไปหน่อย
จูนตัวนี้หน่อยหายแล้ว ตั้งเร่งไว้
ไฟหน้าติดไว้เปิดไฟหน้าดิ เดี๋ยวให้ดูไฟหน้าก่อนนะครับเช็คของ
ไปหน้าครับติ๊ก
ไฟหน้าติดแล้วไฟเลี้ยวลองไฟเลี้ยวดิ
เห็นป่ะ
ข้างไหนวะ
ซ้ายอ่ะ
ข้างซ้ายลองข้างซ้ายนี่ พอติดข้างซ้ายติดข้างขวาข้างขวาข้างซ้ายติด
ขวาสายหลวม
ข้างขวา อ๋อ ติดเมื่อกี้มันติดอยู่กับพี่แป๊บ
สายหลวม
อ๋อสายหลวมอ๋อติดนะครับผมนี่
สายหลวม
เครื่อง1,600นะครับ สภาพเครื่องยังดีนะเสียง นี่นะครับ
เฮ้ย
ฮะเฮ้ยผ้าห่มอยู่ไหนวะ
แอร์หนาว
อ๋อ นี่นะครับสภาพภายในนะครับผมนี่ มันเป็นเกียร์ ออโต้นะครับผม ฮุนได นี่นะครับ อันนี้หน้าไฟโชว์
ใส่แก๊สได้ปะล่ะ ใช้แต่น้ำมันอย่างเดียว
เอ้ยใช้น้ำมันอะไรเนี่ย
95นี่ไง
95นะครับ โซล่าเติมไม่ได้นะผมนี่ไฟยังติดอยู่นะนี่ติดหมดทุกอย่างนะครับนี่ นะครับแล้วก็ภายในเบาะอันนี้เป็นเกียร์นะครับเกียร์จะเป็น นี่ออโต้นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ
นี่อะไรแผ่นเพลง
อันนี้ซีดีเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่เอา
อะไรไม่ใช่เหรอในเครื่องเสียง
เดี๋ยวลองเปิดแกดู อ้าวแต่ดังครับนี่ ใช้ได้นะครับ20,000 บาทนะผมต่อรองได้ นี่นะครับเบาะหลังใช้ได้หมดนะครับเข็มขัดนิรภัยก็มี นี่นะครับใช้ได้นะนี่ นะฮะนี่เข็มขัดนิรภัยมีนะครับผมแล้วก็ อันนี้ไม่แน่ใจว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่าเอ้า ใช้ได้นะผม เอ้ยปิดยังไงวะ สมมติมันปิดยังไง <laughs> อันนี้ไปจิ้มมันติดเลยอ่ะ เฮ้ยเปิดเพลงฟังแล้ว เนี่ย FM
เทป เทป
อ๋อ
ต้องใส่แผ่น
มันรอบมันขึ้นนะครับ
ซีดี
ซีดีก็ได้ใช้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ ปุ่มอะไรจ้าอะไรไม่รู้นะครับ
ที่ในอะไรเหมือนกัน
อันนี้ฝา
เปลี่ยน
โปรงหลังนะครับ
เอาไว้ถ่วงหลังครับกันสะบัด ถ่วงหลังไว้กันสะบัดว่ารถวิ่งแรงอ่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่
เก็บคือเก็บ
เปลี่ยนไป
เนี่ยเฮ้ยยางอะไรก็มีเนี่ย
ไหนเอา
ใส่เนี่ย
มีป่ะยางอะไรอ้าวมีด้วยนี่นะครับ
เนี่ยยางอะไรมีนี่ครับ
ยางอะไรมี
ยางอะไรมีนะครับแต่ไม่ให้
อันนี้ ยาสีฟันครับ
นี่ดิฟัน
ง่าย
ทุย
ยาสีฟัน
จระบีมีป่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ดับเลยดับเลย
มอลลี่แลนด์
มันขับได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักมาเลยนะครับใต้คลิป
เดี๋ยวดิผมถักไอ้ผมขับก่อนไม่ได้ไง
ขับดูล่ะ
ได้
ได้เดี๋ยวลองให้ยังเอกขับนะครับ ไหนๆก็ลองให้ดูแล้วเดี๋ยวลองเดี๋ยวจะหาว่ารถใช้งานไม่ได้นะเอามาขายเดี๋ยวลองขับ
ผมเพิ่งรู้ว่าคำที่ว่าเขาเปิดโปงก็เป็นเงี้ย
อ๋อเปิดโปง
เอาเหล็กออกเอาเหล็กออก
เดี๋ยวให้ช่างเอกขับทดลองให้ดูก่อนครับว่าเฮ้ย
ไอ้เอามึงลุก เอามือไอ้มือควงไหนมือควง
ไม่ใช่อีโก้ง เดี๋ยว ลองขับให้ดูเลยนะครับว่ามันใช้งานได้จริงนะ
ตีติดหรือ
ขับเคลื่อนล้อหน้า ติด เฮ้ยพอ ขยื่นหน่อยแล้ว
เป็นกระจกไฟฟ้า
กระจกไฟฟ้านะผม ไฟฟ้าทั้งคันเลยมันลัดวงจรหมดนี่แหละ
ใช่
เอาไปด้วยนะ
ไปแล้วนะ
<laughs> ไปถอยหลังเหยียบเลย
ออกได้ไหมนะ
เดินหน้าไปหน่อยเดี๋ยวถอยหลังมันก็พอแล้ว
เดี๋ยวหน้าถอยหลังพอให้เขารู้ว่าแบบขับได้อ่ะ
มันวิ่งเป็นร้อยนะ
วิ่งไปร้อยเลยไง ขับเคลื่อนล้อหน้านะผมนี่
แต่ก็เป็นอย่างกระบายครับ
นี่นะผม
ได้วิ่งได้จริง
วิ่งได้อ้าวมันวิ่งได้สิ นี่นะครับ เอาหันไปลองมันไปสักไกลเชียว นี่นะครับผม ก็คือรถยังใช้งานอยู่นะครับแต่ว่าเขาซื้อคันใหม่แล้วเอ้ย เออ โอเค ใช้ได้นะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจนะแม่แจ๊คจะขายอยู่ปะเนี่ย ยังขายอยู่ใช่ไหม ของใครอ่ะเอาเหรอ แล้วก็ไอ้โก้งบนรถแล้วก็ขายนะของกูเต๋า ฮะ หัวปลาดุก <laughs> 5,000 ดุกระดอน <laughs> นี่นะครับถอยหน้าเดินหน้าถอยหลังใช้ได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อทักใต้ข้อความผมมานะผม ก็โอเคนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ